รายการโหนอากาย รายการโหนอากาย
ดูเหมือนว่าผู้ร่วมรายการจะเปลี่ยนชื่อรายการให้รายการโหนกะไอไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นโหนอาไกไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พบกับรายการโหนกะไอ อี พี สองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาอีกครั้งค่ะกับรายการโหนกะไอเป็นรายการน้องใหม่ที่กระแสดีมากๆเลยนะคะและผู้สนับสนุนก็คือเยอะมากๆ ออกอากาศ ห้า นาที ผู้สนับสนุน ห้าสิบ ล้านเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอใน อี พี สอง ค่ะ กับตอนว่ากัดพอทนทุกพอเลย
ก่อนคุณคุณอะไรคะ
มันไปเจอ
คุณแอบิเกลนะคะ แล้วคู่กรณีคุณคือใครคะ
พี่เหนือ
อ๋อ พี่หนึ่งแล้วใครอีกอีกคนคะ
เออสายฟ้า
โอเค พายุด้วย
สายฟ้าหายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นคะ ใครจะเป็นคนเล่าก่อนคะ อ่ะ
เกลกัด
เกลกัดเหรอคะ กัดตรงไหนคะ
เกลกัดตูดค่ะ
เกลกัดตูดคุณต้าเหนิงเหรอคะ
ใช่ค่ะกัดตูดค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ได้รับการตอบรับอย่างดีและก็กระแสดีมากๆสำหรับโหนกะไอ อี พี หนึ่งนะคะ ซึ่งใน อี พี หนึ่งนั้นผู้ร้องทุกข์ก็คือพี่ชายนะคะ พี่พายุร้องทุกข์น้องสาวนะคะ น้องแอบิเกลค่ะ ซึ่งแอบิเกลเป็นจำเลยนะคะ และใน อี พี สองเนี่ยนะคะ โจทก์เปลี่ยนไปค่ะ แต่ว่าจำเลยยังเป็นคนเดิมนะคะ นั่นก็คือน้องสาวสุดแสบของเขาเจ๊เกลหรือว่าแอบิเกลของพี่ๆนั่นเอง
เกลกัดตูดคุณต้าเหนิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะเหตุการณ์คุณต้าเหนิงเล่าหน่อยค่ะอ๋อกัดอ้าวอันนี้คุณยอมรับแล้วเหรอคะ
ยอมรับแล้วว่าคุณกัด
คุณยอมรับเหรอคะ
และอยู่ๆคุณจำเลยนะคะ ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีค่ะ ไม่ได้กัดตูดแต่กัดขานะคะทุกคน
คุณยอมรับเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณต้าเหนิง
เหตุเกิดจากป้าเจี๊ยบถามว่าเราทุกคนเกิดปีอะไรค่ะ
อืม
แล้วเกลเกิดปีเสือ คุณสายฟ้าเกิดปีอะไรคะ
ไก่
ผมเกิดปีหนู เสือก็เลยกัดทุกคน
เก็บหนู
สรุปทางจำเลยแอบิเกลได้กัดนะคะ ทางโจทย์จริงๆก็คือพี่ต้าเหนิงกับพี่สายฟ้านั่นเองค่ะ ฟังโจทย์ชี้แจงไปแล้วเรามาฟังคุณจำเลยที่ถูกกล่าวหาบ้างดีกว่านะคะ
คุณลงลากคุณเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมคะ
ทำไมครับ
ปกติ เสือต้องไปกินหนูครับ
คือเขา
สรุปนะคะ คุณจำเลยแอบิเกลรับสารภาพแบบภาคเศษนะคะ ยอมรับว่ากัดจริงค่ะ แต่ตนเองไม่ผิด เพราะว่าตนเองเกิดปีเสือ เสือสามารถกัดหนูและก็กัดไก่ได้
สามารถกินทุกคนได้ คุณจะว่าไงคะบอกว่าตอนนี้คุณแอบิเกลเขาบอกว่าเขาไม่ผิดนะคะ
เขากัด เขาไม่ผิด
เขาไม่ผิดเพราะเขาเป็นเสือเขาสามารถกินทุกคนได้
คือ
คุณจะว่าไงคะ
เขากัดจริงแต่เขาไม่ผิด
เขาไม่ผิด
โอเค
โอเคไหมคะ
แต่ว่า รู้ไหมว่าเขาก็ทำอยู่ด้วยวิ่งรอบกันเลย
เขากัดคนพายุเกิดไก่เหมือนกันนะครับ
คุณไล่ไก่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้ไล่ไก่ครับ ผมจะทุบ
หนักเลยหนักกว่าเดิมเลยค่ะคุณ
คุณ คุณผิดอยู่ดีครับ
คุณถ้าทุบนี่หนักกว่ากัดอีกนะ
โอ้โอรู้สึกว่าการแก้ต่างของจำเลยครั้งนี้จะไม่ค่อยได้ผลนะคะ ยิ่งแก้ต่างยังไงก็ยิ่งเข้าตัวค่ะ เรารู้สึกว่าจะผิดยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะคะทุกคน
คุณ
ผมต้องโทรหาพ่อกับแม่คุณแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณแอบิเกลคะตอนนี้
คุณ
มันดูเหมือนว่าคุณอะ
ทำลายร่างกายทุกคน
ใช่ค่ะคุณจะเอายังไงคะคุณจะแก้ตัวยังไงไหมคะมีอะไรจะแก้ตัวไหมคุณต้องการทนายไหมคุณเบิกตัวทนายไหม
ไม่นายไม่รับทำคดีเพราะคุณผิดเห็นเห็น
คดีในครั้งนี้ทางโจทก์ได้กล่าวหาจำเลยแอบิเกลว่าผิดจริง ผิดแบบเห็นจนทนายไม่รับทำคดีค่ะ แต่ยังไงจำเลยแอบิเกลก็ยังไม่ยอมรับผิดนะคะ
คุณยอมรับผิดไหมคะ อ้าว
เอ้า
คุณไม่ยอมรับผิดอ้าว
เอ้า
คุณไม่ยอมรับผิดทางนี้เขาไม่ยอมรับผิดค่ะคุณด้านหนึ่งคุณสายฟ้าคุณจะเอาไงคะคุณ
ทำไงดีคะ เขารับสารภาพ
และเมื่อจำเลยแอบิเกลไม่ยอมรับผิดนะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณสายฟ้ากับคุณต้าเหนิงนะคะ จะมีวิธีการยังไง
คนกัดนะคะคุณแอบิเกล
คุณทุบยุด้วยใช่ไหม
ไม่
ไอ้คุณจะหนี คุณอย่าคุณ
คุณยาย
นี่คือหลักฐานอุ้ย
มาแล้ว อ๋อไหนขอดูหน่อยค่ะนี่คือหลักฐานนะคะเบิกหลักฐานมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
อาวุธอาวุธ อาวุธของคุณอบิ
และในที่สุดนะคะ เบิกหลักฐานนะคะที่จำเลยแอบิเกลทำร้ายคุณพายุนั่นเองค่ะ งานนี้คุณจำเลยแอบิเกลน่าจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ
เก
ตอน
คง
ลนะคะ
นี้นะคะ
ต้องจำนนต่อหลักฐานแล้วล่ะค่ะ
ทางด้านคุณสายฟ้าคุณต้าหนึ่งได้เบิกหลักฐานมานะคะคุณเอลเกียวคุณมานั่งนี่ค่ะคุณมีอะไรจะสู้ไหมคะนี่คือคุณทำอะไรเขาคะอันเนี้ย
คุณเอาทำอะไรคะ
คุณเอาไปทำอะไรเขาคะคุณเอาไปทำอะไรเขาคะ
ทุบนี่ขนาดนี้
คุณทุบเขาเหรอคะ
นี่คุณสารภาพอีกแล้ว
งั้น คุณทำจริงใช่ไหมคะงั้นคุณยอมรับผิดไหมคะโอเคงั้น
โอเค
เราจะ
และในที่สุดค่ะจำเลยแอบิเกลก็ยอมจำนนต่อหลักฐานนะคะ ยอมรับผิดแต่โดยดีค่ะ แล้วก็ยอมขอโทษด้วย
จะยอมขอโทษเขาไหมคะ โอเคเรื่องจะได้จบไงอ่ะคุณขอโทษคนที่คุณกัดเลยค่ะคุณคุณพูดกับ
โอเคงั้นคุณขอโทษทุกคนอ่ะ แล้วคุณจะกัดเพื่อนอีกไหมคะ โอเคคุณจะทุบเพื่อนอีกไหมคะ
และใน อี พี สอง คดีก็จบลงแต่โดยดีนะคะ โดยที่จำเลยนะ ยอมรับผิดค่ะ และก็สัญญาว่าจะไม่กัดและจะไม่ทุบเพื่อนอีกต่อไปค่ะ
จบคดีวันนี้ด้วยการที่คุณจะขอโทษเขานะคะโอเคขอเชิญคุณพูดอ่ะเริ่มพูดกับคุณสายฟ้าค่ะ
โอเคอ่ะขอโทษค่ะ
กาโตตา
จะทำอีกไหมคะ ไม่ทำอีกแล้วคุณให้อภัยไหมคะให้อภัยโอ้ยคุณสายฟ้าคุณดีอ่ะแล้วคุณต้าหนึ่งล่ะคุณต้าหนึ่งค่ะ
โอ อ่ะค่ะขอโทษค่ะ
คุณคุณกัดเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
คุณกัดผมค่ะ
อ่ะทำไมเออ คุณต้าเหนิงคุณให้อภัยเขาไหมคะ
ให้อภัยค่ะอ่ะกอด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 
ให้อภัยนะคะกอดกอดกอดรักกันนะคะ
กอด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 โอเคกอดกอดกันโอเคโอ้โห
และแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็จบลงแบบ happy ending นะคะจำเลยของเรายอมรับผิดและขอโทษแต่โดยดีค่ะ
เจอกันไหมคดีหน้าค่ะ
โอเคค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ เจอกันใหม่คดีหน้า เพราะดูท่าแล้วโหนกะไอน่าจะมีภาคต่อแบบหลาย อี พี เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอติดตามชม อี พี ต่อไปค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณจำเลยยังจะเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ
ทิชชู่อะไรคะ
เครดิตจากพี่ไอนะคะ ทุกคนเข้าไปกดติดตามกดไลค์ได้เลยค่ะ